มาถึงช่วงที่สามของรายการกันเลยแล้วกันนะในส่วนของปิ่นทองอินดัสเทรียลพาร์คนะเคาะราคา ไอ พี โอ สามบาทเก้าสิบสตางค์นะครับเทรดวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะครับนายประเสริฐตันตยาวิทย์นะกรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประ นะประเทศไทยนะครับจำกัดมหาชนในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการ การจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัท ปิ่นทองอินดัสเทรียลพาร์คนะหรือว่า พี ไอ เอ็น นะฮะเรียกว่ากล่าวว่านะครับภายหลังจากการเสนอข้อมูลแผนการดำเนินงานนะศักยภาพการดำเนินธุรกิจนะของปิ่นทองเองต่อ นักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายย่อยนะพบว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่น ในพื้นฐานของธุรกิจและโอกาสการเติบโตที่ดีนะด้วยจุดเด่นของโครงการของนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจนะ อี อี ซี นะจะได้รับประโยชน์จากเม็ดเงินลงทุนใหม่ๆนะของนักลงทุนต่างชาติรวมถึงแผนกลยุทธ์นะการสร้างการเติบโตจากรายได้ประจำและสม่ำเสมอมากขึ้นนะจึงได้มีการกำหนดราคาเสนอขาย ไอ พี โอ ของปิ่นทองที่ราคา สามบาทเก้าสิบสตางค์ต่อหุ้นและพร้อมที่จะเปิดให้ นักลงทุนจองซื้อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคม และวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับและคาดว่าจะสามารถนำหลักทรัพย์ของปิ่นทองเนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ภายในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะซึ่งปิ่นทองเองจะนำเงินจากการลงทุนไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะในการดำเนินงานผ่านการพัฒนาโครงการโลจิสติกส์พาร์คแห่งใหม่ซึ่งเป็นโครงการที่มี ศักยภาพที่ดีนะโดยจะสร้างการเติบโตของรายได้ของบริษัทนี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเติบโตของรายได้จากการให้เช่าและบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นนะทำให้บริษัทมีความมั่นคงในส่วนของรายได้นะโดยจะมีสัดส่วนของกลุ่มลูกค้ากลุ่มรายได้ประจำนะเพิ่มขึ้นส่วนเงินลงทุนที่เหลือจะนำไปชำระคืนเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินและใช้เป็นเงินทุน หมุนเวียนในกิจการการระดมทุนซึ่งครั้งนี้ก็จะส่งผลดีนะครับต่อสถานะทางการเงินของบริษัทให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นนะและเพื่อเพิ่มศักยภาพการเติบโตของรายได้นะให้แก่บริษัทใหญ่ๆต่อเนื่องนะและมั่นคงนะในส่วนของนายพีระนะ ปัทมวร ปัทมวรกุลชัยนะประธานเจ้าที่บริหารบริษัทปิ่นทองอินดัสเทรียลพาร์คจำกัดมหาชนหรือว่า พี ไอ เอ็น นะกล่าวว่าบริษัทมีแผนในการสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะโดยเตรียมที่จะเปิดขายพื้นที่ภายในโครงการนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองนะหกเฟส หกเฟสแรกนะในจังหวัดระยองรวมเนื้อรวมเนื้อที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ไร่นะภายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้รองรับนโยบายภาครัฐที่มีการส่งเสริมต่างชาติเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่นะในเขตเศรษฐกิจ อี อี ซี นะทำให้ปิ่นทองได้รับประโยชน์สามารถสร้างรายได้จากการขายที่ดินให้ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้น ทางด้านของนายพีระเองยังกล่าวว่าบริษัทยังมีการเตรียมพัฒนาโครงการโลจิสติกพาร์คนะแห่งใหม่ที่ตั้งอยู่ใกล้ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังนะโดยพัฒนาที่ดินนะครับแล้วก็สร้างอาคาร โรงงานและคลังสินค้าให้เช่านะที่จะจัดสรรพื้นที่ที่โครงการประกอบด้วยนะครับเรียกว่าเขตปลอดอากรหรือว่า free zone นะและเขตทั่วไปนะหรือว่า General Zone โดยมี พื้นที่อาคารรวมประมาณ หนึ่งแสน ตารางเมตรนะบนพื้นที่ แปดสิบ ไร่และส่วนที่สองจะเป็นการให้เช่าที่ดินเปล่าในลักษณะของการ เช่าระยะยาวเพื่อให้ผู้ประกอบการในสร้างคลังสินค้าในพื้นที่ในโครงการที่ได้จัดเตรียมที่ดินเปล่าให้เช่าโดยจะเริ่มพัฒนาโครงการได้ภายในปีนี้และคาดว่าจะพัฒนาเฟสแรกนะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีหน้าและจะส่งผลดีต่อการเพิ่มสัดส่วน รายได้ประจำนะจากค่าเช่าคลังสินค้าและค่าบริการจากสาธารณูปโภคเพิ่มขึ้นนะเพื่อสร้างความมั่นคงด้าน ผลการดำเนินงานนะนี่คืออัปเดตข่าวเด่นบจในวันนี้นะเพราะถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE นะฮะแล้วก็ถ้าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะครับเพื่อเรียกว่าฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะเพื่อที่จะผลิตผลงานที่มีคุณภาพต่อไปสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม